สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะที่แม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญได้มอบ ดินมอบ ทรายให้ ครอบครัวแม่ลิลลี่นะคะ ก็ขอขอบคุณนี่นะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะควานเขียวนะคะที่เป็นสะพานบุญให้ครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณก็ยินดีครับ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญ เจตนามาอยากให้ความสุขของน้องๆช้างครับ ควานเขียวก็เลย จัดให้ครับจัดให้ครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับ ขอบคุณครับที่ให้ควานเขียวเป็นสะพานบุญขอบพระคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามขอบคุณทุกๆท่านครับที่ให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างนะครับขอบคุณอะไรครับยังไม่รู้จักกันเลยหอมแก้มแล้วโอ้หอมแก้มแล้วครับโอ้โหหนูหนูหอมแก้มควานเขียวนี่โอ้ดีใจครับ
ดีใจดีใจดีใจเขาดีใจ
ดีใจครับดีใจครับ
จ้าจ้า
ช้างแสดงออกทางความรู้สึกครับที่มีให้ครับดูครับดูหอมแก้มควานเขียวครับเพิ่งรู้จักกันนะเนี่ยเพิ่งรู้จักกันนะเนี่ยโอ้ เดี๋ยวควานเขียวต้องไปเรียกค่าสินสอดจากหนูนะเนี่ย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะควานเขียว
ครับ ครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
จ้า จ้า ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับอืม
แม่ควานก็ขอขอบคุณควานเขียวมากนะคะที่มาเป็นสะพานบุญให้ ให้ ในครั้งนี้นะคะ มามอบสวนสนุกให้น้องช้างทั้งสามเชือกเลยนะคะวันนี้ ดูน้องวันดีนะคะ ได้สวนสนุกเลยนะคะวันนี้ ถูกใจน้องมากนะคะ ถูกใจน้องวันดี มากนะคะ ถูกใจน้องสุพรรษาแม่ลิลลี่มากนะคะที่ คุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะที่ได้มอบสวนสนุกให้สามแม่ลูกนี้ได้ เล่นได้สนุกกันนะคะ ดูความสุขของ ครอบครัวนะ สามแม่ลูกนี้นะคะ ได้สวนสนุก จาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะที่ได้มอบ สวนสนุกให้น้องช้างได้เล่นนะคะ นี่นะคะ น้องสุพรรษาสนุกใหญ่เลยนะคะ ได้สวนสนุกใหม่เล่นเลยนะคะวันนี้ ถูกใจน้องมากนะคะ คุณแม่ลิลลี่สายกินก็ถูกใจนางเหมือนกันนะคะ ขอบคุณควานเขียวอีกครั้งนะคะที่มาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะ ที่ ที่เป็นสะพานบุญ ได้นำดินนำ ทรายให้น้องช้างทั้งสามได้เล่นสนุกกันนะคะวันนี้ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตา น้องช้างทั้งสามเชือกนี้นะคะ แม่ช้างก็รู้สึกตื้นตันใจแทนน้องช้างมากนะคะที่ ได้อยู่ดีกินดีอย่างนี้นะคะ ทั้งสามเชือก ก็รู้สึก ดีใจแทนน้องช้างมากเลยนะคะ หรือน้องสุพรรษานะคะ นี่นะคะดินสิบห้ารถนะคะ ทรายสองรถมอบให้ คุณแม่ ลิลลี่น้องสุพรรษาหนึ่งรถ น้องวันดีก็หนึ่งรถนะคะ ดูความสุขของแม่ลิลลี่ได้เล่นสวนสนุกนะคะ ถูกใจคุณแม่มากเลยนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกได้เล่นสวนสนุก สนุกใหญ่เลยนะคะ ดูท่าทางคุณแม่ลิลลี่มีความสุขมากนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ ที่มอบความสุขให้ครอบครัวสามแม่ลูกนี้ได้มีความสุขกันนะคะ คุณแม่ลิลลี่มีความสุขสังเกตได้ชัดมากเลยนะคะ นานๆนางจะได้เล่นอย่างนี้ นะคะ ดูน้องดูน้องวันดีนั่งโชว์เลยนะคะ ชอบใจน้องมากเลยนะคะ น้องวันดีจ้า หนูสนุกไหมคะลูก ไหนขอบคุณทำยังไงคะ ไหนขอบคุณทำยังไงคะ ไหนขอบคุณนั่งโชว์ทำไงคะลูก โอ้ยน้องจ๋าน้องวันดีคะทำไมเก่งอย่างนี้ลูก สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นั่งโชว์เลยนะคะ วันดีจ้าขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทำไงลูก นั่งโชว์เลยนะคะน้องวันดีถูกใจน้องมากเลยนะคะ ถูกใจน้องมากเลยนะคะ อุ้ยนั่งโชว์คุณแม่เลยนะคะ หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาแล้วนะคะ ถูกใจน้องวันดีมากนะคะหลังจากที่ไม่เคยได้อย่างนี้นะคะ คุณแม่ควานก็ดีใจแทนน้องช้างทั้งสามมากเลยนะคะ หนูเม่งน้อยก็จะได้สวนสนุก เล่นแล้วนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะวันนี้ ดูหนูเม่งนะคะ อุ้ยดูคุณแม่ลิลลี่มีความสุขสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกมีความสุขมากเลยนะคะวันนี้ ความสุขของสามแม่ลูกนี้สังเกตได้ชัดเจนมากเลยนะคะ นานๆสามแม่ลูกนี้จะได้ สวนสนุกอย่างนี้เล่นนะคะ ทั้งสามมีความสุขมากนะคะ ดูดูน้องน้องวันดี นะคะทักทายแม่ เอฟ ซี นะคะ ไหนขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทำยังไงคะน้องวันดี ดูท่านั่งของน้องนะคะ น้องช้างสามเชือกมีความสุขมากนะคะสังเกตได้นะคะ คุณแม่ลิลลี่หลังจากที่ไม่เคยได้มีอย่างนี้เล่น ถูกใจคุณแม่มากเลยนะคะ ถูกใจคุณแม่และคุณลูกทั้งสองมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณควานเขียวมากนะคะที่มาเป็นสะพานบุญให้คุณแม่ ลิลลี่น้องวันดีน้องสุพรรษาในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณมีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมมอบสวนสนุกให้ทั้งสามแม่ลูกได้สนุกกัน ในครั้งนี้นะคะ แม่ควานก็ขอให้ ควานเขียวแล้วก็ก็คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมมอบความ สุขสวนสนุกให้กับน้องช้างทั้งสามนี้นะคะก็ขอให้มีความสุข มากๆนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ดูน้องสุพรรษานะคะ ทั้งสามมีความสุขสังเกตได้เห็นชัดเจนมากเลยนะคะ คุณแม่ลิลลี่ก็พือ หูตลอดเลยนะเลยเลยนะคะ ไหนขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทำไงคุณแม่ลิลลี่ ขอบคุณทำไงคะ
โดนสูงสวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว
ขอบคุณทำไงคะคุณมี่คุณแม่ลิลลี่ทำไงคะขอบคุณ
สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว
คงจะสนุก ไปหน่อยนะคะ ดูน้องวันดีนะคะ โชว์โชว์ท่านั่งให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี
ขอบคุณค่าก่อนลูก
ได้ดูเลยนะคะ
สวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโน้นทางโน้น ค่ะก่อนสวยๆ
โอ้ดูคุณแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาขอบคุณ
ขอบคุณค่าก่อนลูกเร็วสวยๆ
ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ได้มอบสวนสนุกให้ในครั้งนี้นะคะ ดูน้องสุพรรษาหนูเมงนะคะ ดูหนูเมงนะคะ
ชนแล้วครับ
หนูเมงมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทั้งสวนสนุกแล้วก็จะได้อ่างน้ำนะคะ จากท่านด็อกเตอร์ชนานันท์นะคะที่เมตตาหนูเมงแล้วก็สามแม่ลูกนี้ได้อาบได้ใช้กันนะคะวันนี้ก็ปรับปรุง พื้นที่อยู่นะคะพรุ่งนี้พ่อควานก็จะเริ่มทำการทำอ่างน้ำให้หนูเมงนะคะ ขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากนะคะที่ ได้ มอบคะแนนให้มาทำอ่างน้ำให้หนูเมงนะคะ แล้วก็น้องช้าง ทั้งสามเชือกนี้นะคะได้มีที่อ่างอาบน้ำได้อาบได้กินได้ดื่มกันนะคะ ขอบคุณควานเขียวมากนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ที่มามอบ สวนสนุกให้ สามแม่ลูกนี้ได้สนุกกันนะคะ แล้วก็ท่านด็อกเตอร์นะคะที่ได้มอบอ่างน้ำให้ กับหนูเมงนะคะให้สามแม่ลูกนี้ได้อาบได้กินได้ดื่มกันนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากค่ะ